เฮ้ยบอลไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูบอกเล่นตัวหนึ่งช็อตอย่างงี้เพื่อนกูไม่เคยพลาดไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละง่ายๆเว้ยง่ายๆเล่นง่ายๆเว้ย อ๋อ
ใจเย็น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 
โอ้โห
โอ้ยเฮียยิงไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย บอลไหวบอลเย็ดเย็ด
โอ้ ยเฮียเอ้ย
เย็ดเย็ด
บอลควงนี่ควงนี่ควง
เฮียปืนแชมเบอร์ไอ้สัส
บอล ควงนี่บอลไม่สลับปืนแล้วยิงอ่ะสลับปืนเอออย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ไงพลิกเหมือนวันเดลพลิกเหมือนวันเดล
5 8 5 8 5 8
เฮ้ยเพื่อนเอาให้แล้วเว้ย
Player standing.
เย็ดเค อุ้ยสองตัวเลย เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยกูแล้วครึ่งหนึ่งละเอาชิบหายครึ่งหนึ่งละ
เว้ย
นี่พันแม่งแบบนี้
เอาไปเอานี่
เอาไอ้บอลไปเอาปืนอ่ะ โอ้ยโอ้ยแม่ไอ้บอลอย่า เออ แกมาครับแกมาไอ้เอาดิบอลเอาดิ เฮ้ยเอาทำเฮียนะอ๋อ
บอลโชว์ดิโชว์ดิ อ๋อ เฮ้ยตายหมดแล้วนี่ชุบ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 
ครับ
Spike planted.
เอาอีกมั้ย 2 4 4 2
ไม่มีเหี่ยวแล้ว
โอ้ยหลอกมาได้ไงอ่ะ
เออรู้ไอ้เหี้ย
เนี่ยมานะบอลสายมึงอ่ะ ทันได้ หลบแฟนมาทันมันฝึกหลบแฟนมาแล้วไอ้เหี้ย
เออไม่รู้หรอเนี่ย
เออ
เนี่ย
โอ้โอ้
โอ้ยเชี่ย
พ่อมึงเอา
เออก็เอา
เออเฮียเกือบไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปดิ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 ดันดิ
ไปดิใครเอาตรงนี้ละ
โอ้ยโทรไปเถอะ พลาดว่ะ
ไม่ออก
โอ้ย
อันเดอร์มา
อุ้ยใครแฟดกูวะ
เฮ้ยบอลเฮ้ยฮัลโหล
โอ้โอ้เตะอยู่ไหน
ซ้ายชิดซ้ายชิด เออใช่สองตัวเลยสองตัวเลย โอ้โห
เอา
ไปได้เลย
พี่ปี
แล้วไม่มาสักที
ปอนกูเบรให้เอา
เออเอา
เอ้ย
บอลไหลไปบอลไหลไป
เฮ้ย
Last player standing. Last player standing.
โอ้โห โดนทุกอย่าง
Attackers win.
ชิว โง่ง่วงสวะสัตว์
นี่กูพิมพ์เร็วด้วยไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ไอ้สัตว์กด
ไม่ได้กินไอ้สัส
enter ไม่ทัน
ไม่ได้เก่งเหี้ยเพื่อนกูโง่เฉยแหละวันเนี้ยตาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เอ็มมึงก็เข้าใจกูหน่อยตอนนี้กูเล่นไม่ไหวจริง
เฮ้ยกดเลยกดเลยเฮีย เก่งตัวไอ้สัส
เย็ดแม่4 20
ๆไอ้กูขอโทษว่ะที่เพื่อนเล่นไม่ได้จริงๆตัวเนี้ยอย่าให้